สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับ1 EP ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้พระดีๆพระบ้านๆเด็ดๆนะคะ พี่มาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะคะ พี่รบกวนช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่มาจากพี่รายการแรกเนาะรายการแรกจากประเดิมได้เป็นสร้อยปิดตาหลวงปู่เอี่ยม สร้อยปิดปู่อะไรปู่เอี่ยมเนาะนะคะพี่นะคะวัดสะพานสูงพี่นะคะ เป็นสร้อยประคำนะพี่นะเป็นสร้อยประคำพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอจ้ะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่ดูเชือกเก่าๆแล้วก็เป็นปิดตาเก่าๆพี่จ๋าพี่ดูความเก่าของเม็ดประคำพี่ดูความเก่าของเม็ดประคำนะพี่นะเก่ามากพี่ไม่อยากจะบอกว่าเก่าจริงๆนะคะพี่นะคะสวยงามมากนะพี่นะนะคะพี่เส้นนี้หนูเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทพี่จ๋ายาวสวมคอได้นะยาวสวมคอได้นะคะพี่นะคะตามสภาพนะพี่นะสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่จ๋าไม่มีความมั่นใจยังไงโทรหาแม่ค้าพิมพ์เบอร์แม่ค้าเพิ่มเพื่อนเลยจ้ะพี่พิมพ์เบอร์แม่ค้าและเพิ่มเพื่อนนะว่าขอภาพเพิ่มเติมหน่อยจ้ะแม่ค้าชื่อว่าการะเกดนะคะพี่แม่ค้าชื่อว่าการะเกดนะคะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นสร้อยปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ค่ะเป็นสร้อยเม็ดประคำเก่าๆพี่เป็นสร้อยเม็ดประคำเก่าๆนะเม็ดประคำนี้หนูก็ไม่เคยนับนะพี่ว่ามีกี่เม็ดนะคะพี่รายการนี้ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการเป็นตะกรุดเกลียวๆไม่ทราบที่นะไม่ใช่เป็นเกลียวๆนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะความยาวของตะกรุดน่าจะประมาณ5นิ้วมั้งคะพี่นะคะ700 บาทพี่5นิ้วจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าๆไม่รู้ที่นะอันนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่700 บาทพี่ แม่ค้าเปิดไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะตามสภาพนะพี่นะเก่ามากสวยงามมากพี่ดอกนี้เช่นกันพี่700 บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่นะนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ดอกละ700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะอันนี้ก็ไม่ทราบที่ค่ะมาเป็นคู่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่มาเป็นคู่อย่างนี้นะพี่นะ มาเป็นคู่อย่างนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเช่นกันจ้ะไม่รู้ที่เหมือนกันจ้ะพี่จ๋าถ้าเกิดแม่ค้าไม่รู้ที่เยอะอย่าว่าแม่ค้าเนาะแม่ค้าก็อาศัยขายตามที่ว่าแม่ค้าพอขายได้พอได้กินลูกพอได้กินนะคุณลูกค้าจ๋านะคะอันนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะ600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋ารายการนี้ก็ไม่ทราบที่เช่นกันนะดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันพี่มีรอยจานจ้ะพี่มีรอยจานนะความยาวน่าประมาณ5นิ้วพี่จ๋านะคะ มีรอยจานค่ะพี่แต่ไม่ทราบที่ว่าเป็นของที่ใดพี่จ๋านะคะ ออกจะเป็นดอกทองทองหน่อยๆแต่เขาไม่ได้ทองเยอะหรอกค่ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะสำหรับตะกรุดดอกนี้นะ ไม่ใช่700บาทพี่ขออภัยพี่ดอกนี้700บาท700บาทพี่ปลายทาง50บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีพี่700บาทมีรอยจานแต่ไม่ทราบหลวงพ่อเอามีดจ้ะพี่จ๋ามีดหลวงพ่อกลวยพี่เป็นยันตุ๊กตาพี่จ๋ามีรอย มีนะคะพี่ยันตุ๊กตานะพี่นะคะตามสภาพพี่เล่มนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่800บาทนะเขียนว่าหลวงพ่อกลวยพี่เขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะพี่นะวัดโคสิตารามพี่จ๋า800บาทจ้ะปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะอยากจะบอกว่าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะกอไก่ล้านตัวเลยจ้ะพี่นะคะมีเล่มเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า EP นี้มีเล่มเดียวนะสนใจยังไงรีบกดเบอร์นะคะ084-065-9180จ้ะถ้าจำไม่ได้ยังไงจดไม่ทันพี่เข้าส่องค่ะพี่กดเข้าไปในช่อง YouTube นะถ้าหาช่องหนูไม่เจอนะพี่นะถ้าหาช่องการะเกดไม่เจอพี่เข้าไปตรง YouTube มันจะมีตรงกลมๆแล้วนั่นลงมาเมื่อนึงค่ะมาค้นหาพี่แล้วก็พี่ก็พิมพ์ชื่อหนูไปค่ะพี่จะขึ้นเลยค่ะพี่ผู้หญิงสวยๆนะผู้หญิงสวยๆใส่แว่นจะพี่จ๋านะคะแล้วจะมีพระดีๆเด็ดๆจะพี่จ๋าสวยงามทุกองค์พี่จ๋านะคะเข้าไปส่องไปดูได้ค่ะพี่ขาโทรหาได้นะคะพี่ขายินดีรับสายจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้พี่ขอไว้ที่800บาทพี่จ๋า800บาทปลายทาง50บาทพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนรายการนี้เป็นกล่องไม้ของหลวงปู่ทิมนะพี่นะด้านในจะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ก็700บาทพี่นะคะด้านในจะเป็นสีผึ้งก็ตามสภาพพี่นะมีขุนแผนมีศิวลีมีท้าวเวสค่ะพี่ขาเยอะแยะไปหมดพี่แล้วก็มีสมเด็จนะมีตะกรุดจ้ะพี่นะคะได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่นะคะ EP รายการนี้700บาทพี่รายการนี้700บาทนะเป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่ขาของหลวงปู่ทิมนะของหลวงปู่ทิมจะพี่จ๋านะคะ700บาทนะความยาวนะพี่นะความยาวของกล่องอยู่ที่ประมาณ2กับอีก2นิดนิด2นิดนิดนะคะพี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ3นิ้วครึ่งได้นะคะพี่700บาทจ้ะด้านหน้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้พี่นะคะให้ในราคา700บาทพี่ให้ในราคา700บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าพระล่วงลางปืนพี่เป็นเนื้อสนิมแดงจ้ะพี่จ๋านะคะเก่ามากสวยงามมากเป็นพระกุนะแต่แม่ค้าไม่ทราบพระกุไหนนะพี่นั่นนะคะพี่600บาทพอจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพี่เป็นพระร่วงลางปืนนะส่วนรายการจะเป็นพระหน้าปกจ้ะพี่จ๋าพระหน้าปกนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะด้านหลังเหมือนมีรอยจานเหมือนอันเนี้ยหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าหนูไม่มั่นใจพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทพอจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพระหน้าปกนะพี่นะ500บาทจ้ะส่วนรายการนี้สมเด็จจ้ะพี่เก่าๆพี่600บาทจ้ะสมเด็จเก่าๆด้านในถักลวดพี่จ๋าเก่ามากสวยงามมากพี่600บาทพี่600บาทปลายทาง50บาทเนาะบางทีแม่ค้าพูด EP ผิดบ้างยังไงต้องกราบขออภัยคุณลูกค้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่ออะไรเออหลวงพ่อ จงพี่เหรียญหลวงพ่อจงพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อจงนะ ตามภาพจ้ะ สวยงามมากพี่ตามสภาพนะเหรียญผ่านการใช้งานมาจ้ะพี่จ๋านะคะ ได้มาแบบนี้พี่500 บาทจ้ะอ่ะพระกิ่งพระกิ่งพระกิ่งนี้500 บาทพอจ้ะพี่พระแต่ละองค์แต่ละ EP ราคาไม่เท่ากันนะคะพี่ขาทุกคนบอก EP ด้วยนะคะพี่จะได้หาของให้ถูกนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าพี่ไม่ทราบที่500 บาทจ้ะนางพญาพี่นางพญาพญานี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะพี่น่าเป็นว่าพิมพ์อะไรปีอะไรพี่นะคะ ได้มาแบบนี้พี่องค์นี้500 บาทพอจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่รูปหล่อโบราณไม่รู้ที่จะพี่มีเดือยออกมานิดนึงนะ คะไม่ทราบว่าเป็นของที่ใดพี่นะคะเก่ามากสวยงามมากพี่500 บาทพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมพี่พระครูเดิมตามสภาพนะพี่นะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเหรียญอะไรเอ่ย ไม่รู้จ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ วัดมะกอกไม่ทราบพี่เปิดหน้าเปิดหลังเก่ามากพี่นะคะเรื่องพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะสภาพเก่าๆสวยๆ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่หลวงอาจารย์อะไรวัดดอนสาราอาจารย์นำปะไม่ใช่ พัทลุงพี่ไม่ทราบนะพัทลุงนะพี่นะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญทางใต้พี่หลังยันไม่ทราบพี่นะเขียนว่าวัดดอนสาราพี่จ๋า500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ500 บาทอาจารย์นำนะคะพี่ขออภัยนะอาจารย์นำจ้ะพี่จ๋านะคะเขียนอยู่อาจารย์นำนะรายการนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่500 บาทพี่นี่คือสภาพข้างเหรียญจ้ะ สวยงามมากพี่นะคะหลังยันนะพี่นะ สวยงามพี่นะคะลายพี่จ๋า500 บาทนะจ๊ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดจ้ะพี่หลวงพ่อพัดไม่ทราบเนื้อพี่ให้วัดใจ500 บาทจ้ะพี่ให้วัดใจนะจ๊ะคุณลูกค้าจามตามภาพเลยค่ะพี่นะคะรวยประทานทรัพย์จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะพี่นะคะสวยงามมากเก่ามากพี่สวยเหมือนแม่ค้าหรือเปล่าเนี่ยนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทนะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งพระกิ่งนี้600 บาทนะคะพี่นะคะ แต่ไม่ทราบว่ากิ่งอะไรหรอกค่ะพี่นะคะ รายการนี้600 บาทพี่กิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะปูไข่วัดเชิงเลนพี่500 บาทจ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะปูไข่วัดเชิงเลนพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าไม่ทราบว่าเป็นหลวงปู่สุขหรือว่าอะไรนะหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรพี่รายการนี้500 บาทพอจ้ะไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะพี่ขาขายตามสภาพนะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนราคานี้ปิดรันหรือเปล่าคะพี่นะคะ ไม่รู้พี่นะคะปิดรันหรือรันไม่รันไม่รู้พี่นะคะ500 บาทพอนะพี่นะคะรายการนี้500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจำคำพูดหนูบางทีพระบางองค์นะคะพี่ถามองค์นั้นองค์นั้นหนูก็ไม่รู้นะคะพี่หนูก็ไม่รู้ค่ะพี่ค่ะพูดผิดพูดถูกยังไงหนูต้องกราบขออภัยนะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้าหลวงพ่อทวดพี่หลวงพ่อทวด 500 บาทพอจ้ะ500 บาทพอจ้ะพี่แม่ค้าลิ้นพันแล้วพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะพี่นะคะ เก่ามากพี่นี่คือสภาพใต้ฐานพี่นะคะ สนใจรายการไหนนะคะ พี่ขาภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวพี่ตามไม่ทันนะ คุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าได้ค่ะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ 0840659180 จ้ะรายการนี้500 บาทนะคะพี่ส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะพี่ค่ะเนื้อเบามากสัมผัสมือแล้วเนื้อเบามากนะพี่นะเนื้อเบามากพี่องค์นี้500 บาทพอจ้ะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ500 บาทนะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่พระพรหมหลวงพ่ออะไรหลวงปู่อะไรไม่รู้พี่นะคะ500 บาทพอจ้ะ500 บาทนะอันนี้จะไม่ทราบที่พี่นะคะ อันนี้ก็500 บาทพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกนะไม่ทราบที่พี่หลวงพ่อคงฉลุ500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมฉลุนะพี่นะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง ด้านหลังเป็นสีผึ้งด้านหน้าเป็นภาพถ่ายพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขอบพระคุณคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ที่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์โทรหาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร0840659180จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีจ้า